มารัตเบียดเข้าไปครับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดขวาเรียบร้อยครับ แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอยอดมวยไทยสามรายนะครับที่เป็นเหยื่อของมารัตหมัดโหดมาดูคนแรกก่อนเลยครับเป็นเอกประชามีนะโยธินนะครับจะปะทะมารัตกิกอเลียนนะครับชกกันในศึกกุลุนไฟนะครับเอกประชานี่ดีกรีไม่ธรรมดาครับเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ประเทศไทยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ลุมพินีครับไอรถถังประจันบานแชมป์ เอส วัน ศึกวันทรงชัยนะครับแชมป์มวยรอบโตโยต้ามาราธอนสองสมัยครับก็เกียรติเดียวกับพวกเข้มสิบสองพี่น้องนะครับสิงห์มณีแก้วสำลิดมาดูไฮไลท์กันเลยครับเบียดเข้าไปหมัดซ้ายของเอกประชาครับสับล่างสับคืนมามารัตสับล่างไหมครับขยับเบียดเข้าไปครับบูทั้งคู่นะครับสไตล์หมัดขวาไปครับหมัดขวาไปหมัดซ้ายขวาครับตอนโดนเหมือนกันนะครับมารัตเจอหมัดซ้ายของเอกประชาครับ เอกประชานี่เป็นประเภทรถถังครับลำหักลำโค่นดีนะครับแน่นทุกส่วนนะครับยางตันหมัดขวาไม่โดนเจอหมัดบวกของมารัตครับแข้งซ้ายสับล่างขึ้นมาครับมารัตโดนหมัดเหมือนกันนะครับมารัตสับล่างไป แทงซ้ายไปทีนึงครับแทงได้แหลมขณะที่ชกกันนะครับเอกประชายี่สิบเก้าครับมารัตยี่สิบสามกำลังสดกำลังแรงเลยครับมารัตคนนี้
完全
ฮุกซ้ายและสับล่างครับเป็นประเภทอึดถึกทนนะครับน้ำอดน้ำทนดีครับเป็นลูกครึ่งอาร์เมเนียเบลเยียมนะครับมารัต
而且太监比赛
เบียดเข้าไปครับเกิดที่อาร์เมเนียครับ
够具备
แต่ไปโตในเบลเยียมนะครับหมัดซ้ายขวาไปครับมีอาการครับอัปเปอร์คัตไปครับเบียดเข้าไปครับหมัดขวาครับหมัดของมารัตโดนเฉียวๆยังมึนเลยนะครับแข้งซ้ายมาสับล่างขึ้นไปครับ เตะก้านคอไปครับมารัตยังติดแขนหมัดขวาไปครับไหวไม่ไหวครับเอกประชาหมัดขวาไปครับมารัตเบียดเข้าไปครับทั้งใหญ่ทั้งเก่งนะครับทั้งหนักหมัดขวาไปแล้วสับล่างไปครับแข้งคืนมาครับเอกประชาล่างสลับบนครับเป็นการออกหมัดแบบว่า boxing เลยนะครับ boxing ขนาดแท้ครับทั้ง speed หมัดหมัดชุดของมารัตครับเบียดเข้าไปครับมารัตสับล่างมา ในขณะนั้นนะครับมารัตยังไม่ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกครับบวกหมัดไปครับหมัดซ้ายไปครับแต่ไฟนี้ครับล่วงแล้วครับเอกประชา
对方一下
ยังไงครับกรรมการยังให้โอกาสไม่นับนะครับเบียดเข้าไปหมัดขวาไปครับแทงเข่าไปอย่ามีอาการให้มารัตเห็นนะครับหมัดซ้ายขวาหมัดขวาไปครับ
抓住机会，
หมัดเหวี่ยงวืดนี่ยังน่ากลัวเลยนะครับมารัตสับล่างมาครับแลกกับหมัดขวาของมารัตครับเบียดเข้าไปสับล่างแลกกับหมัดขวาสับล่างและหมัดขวาโต้ครับ เบียดเข้าไปครับแข้งแลกกับหมัดครับล้วงลำตัวมาครับเอกประชาล้วงลำตัวมาซ้ายบูแล้วครับไอ้รถถังประจันบานนะครับฉายานี้ไม่ได้จับฉลากมานะครับถีบยันไว้ครับของมารัตสับล่างแลกกับหมัดขวาหมัดขวาของมารัตครับ
看到巴塞
แทงซ้ายไปครับหมัดซ้ายขวาครับทีต่อทีใครจะคุ้มกว่ากันนะครับเบียดเข้าไปครับหมัดฮุกซ้ายไปครับมารัต
对方的腹部
สับล่างของเอกประชาหมัดขวาของมารัต แทงเข่าไปทีนึงครับถีบยันครับมารัตเบียดเข้าไปหมัดฮุกซ้ายหมัดขวามีอาการครับขาปัดแล้วหมัดฮุกซ้ายไป
体能下降
อย่างไรครับอัปเปอร์คัตของมารัตหมัดขวาซ้ายยังไม่เข้าครับหมัดฮุกขวาหมัดขวาครับเรียบร้อยครับลงด้วยหมัดขวานะครับหมัดขวาซ้ายครับเอกประชาก็ไม่ไหวครับต้านแรงปะทะของมารัตไม่อยู่นะครับแต่ไฟนี้ครับช่วงต้นยกจริงๆเอกประชาชกดีมากนะครับแต่ไปพลาดโดนหมัดของมารัตครับ ไปแลกกับมารัตนะครับก็เรียบร้อยครับเสร็จเลยครับ ก็ไม่ไหวครับเป็นมารัตที่ชนะน็อกไปในยกที่สองครับรายต่อมาครับจอมทองชูวัฒนะครับยอดมวยยโสวางแข้งซ้ายไปทีนึงครับเป็นดีกรียอดมวยไทยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะครับจอมทองคนนี้ไม่ธรรมดาครับกวาดมาทุกแชมป์ทุกความสำเร็จในรูปแบบมวยไทยเวทีมาตรฐานเลยครับจอมทองไม่ว่าจะเป็นนะครับแชมป์ราชดำเนินห้าเส้นสี่รุ่นครับยอดมวยสยามกีฬาอวอร์ดปีสี่เก้านะครับกวาดมาหมดแล้วครับแข้งซ้ายวางไปครับแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี สี่สมัยนะครับแชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ครับจอมทองคนนี้ เบียดเข้าไปครับวันที่ชกกันนะครับก็ยี่สิบเจ็ดสิงหาปีหกสิบล้วงลำตัวและสับล่างครับจอมทองนี่เคยชกมวยสากลมาด้วยนะครับก็เป็นดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียครับแชมป์ เอ บี ซี โอ นะครับแชมป์ โอ พี บี เอฟ ครับเตะก้านคอไปครับผ่านหัวไปเลยครับมารัต แต่ชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ โลกไม่สำเร็จนะครับก็ไปพลาดแพ้ที่ญี่ปุ่นครับเบียดเข้าไปครับสับล่างไปจอมทองขยับเข้ามาครับมารัตสับล่างคืนไปครับ ตัดลำตัวหมัดขวาซ้ายของมารัตครับต้องระวังครับหน้าลอยกาดเปิดไม่ได้นะครับชกกับมารัต หลังหมัดนี่เชือดขนมกินได้ครับหมัดซ้ายขวาเข่าเติมไปเป็นนักมวยที่หมัดหนักธรรมชาตินะครับแล้วก็อึดถึกทนนะครับลำหักลำโค่นดีดูครับเหวี่ยงไม่โดนยังมีเสียวเลยนะครับมารัตคนนี้แข้งขวาไปครับในขณะที่ชกกันครับจอมทองยี่สิบแปดนะครับมารัตยี่สิบหก อายุนี้ไล่เลี่ยกันครับ เบียดเข้าไปครับ แข้งซ้ายมาสับล่างคืนไปครับมารัตสับล่างไปครับหมัดขวายังไงครับยังไม่โดนครับขยับเข้าไปครับอัปเปอร์คัตมาครับจอมทองระวางแข้งซ้ายมารัตเบียดเข้าไปหมัดขวาตรงครับเรียบร้อยครับ ก็ไม่ไหวนะครับมีนั่งคุกเข่าก่อนครับแล้วก็นอนแผ่ไปเลยครับหมัดขวาตรงนี้ครับ ดูครับตอนแรกนั่งซึมก่อนนะครับ สักพักก็แผ่หลาไปเลยครับหมัดขวาตรงนี้ครับ ดูครับกดเข้าไปเต็มจะงอยค้างนะครับหมัดเดียวจอดนะครับหมัดอย่างนี้ ก็เป็นมารัตครับชนะน็อกไปนะครับส่วนปีที่รุ่งสุดขีดครับของมารัตก็ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับในรุ่นไลท์เวทรายถัดมาครับคือซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับหรือซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินในขณะนี้ครับเบียดเข้าไปครับมารัตเป็นการชิงแชมป์นะครับศึกคุหลุนไฟปี สองพันสิบเจ็ด ครับซุปเปอร์บอนนี้เป็นแชมป์เก่าครับเพิ่งคว้าแชมป์มาหมาดๆนะครับถีบยันไฟนี้ครับเป็นไฟชิงแชมป์ครับต้องมาดูกันครับเบียดเข้าไปครับมารัตไหวมากนะครับไฟนี้วางแข้งไปทีหนึ่งถีบยันครับซุปเปอร์บอนมารัตเบียดเข้าไปครับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดขวาเรียบร้อยครับไม่ไหวนะครับหลับกลางอากาศครับกรรมการต้องยุติการชกไปนะครับดูพลังหมัดของมารัตครับ ที่ว่าเชื่อขนมกินได้นี่เรื่องจริงนะครับหมัดฮุกซ้ายเบียดเข้าไปครับหมัดขวาซ้ายหมัดขวาอีกทีนึงครับเรียบร้อยครับหมัดขวาจบเนี่ยอันตรายมากนะครับ ดูครับ หมัดซ้ายยังติดหมัดขวาซ้ายหมัดขวานี้ครับอือหือแกนี่ออกหมัดแบบ boxing เลยนะครับดู speed หมัดออกได้แคบครับ หมัดฮุกขวาไปก่อนครับหมัดนี้หมัดฮุกซ้ายตามครับ หมัดขวาจบครับโปรดสังเกตหมัดจบดีๆนะครับ เปี้ยงเข้าไปครับสามหมัดใครจะอยู่ก็อยู่ครับซุปเปอร์บอนก็หลับเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ และปัจจุบันนะครับมารัตก็รั้งเบอร์สองของรุ่นครับใน ranking ONE Championship นะครับมีคิวที่จะชิงแชมป์กับชิงกิตอาราซอฟครับคู่ปรับเก่านะครับที่มารัตเคยเจอมาสองครั้งครับ ก็ยกเลิกการตัดสินหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าพลาดไปโดนข้อศอกแตกครับ แล้วก็มารัตชนะมาหนึ่งครั้งนะครับก็สถิติเท่ากับ หนึ่งศูนย์นะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าใครจะคว้าชัยไปนะครับทั้งคู่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมในไทยทั้งคู่นะครับสำหรับมารัตกับชิงกิตครับ